ค่ะชื่อพนิดาพนาดอนนะคะชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ
ครับวันนี้คุณแอนมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้มาเรียนหลักสูตรสปอร์ตค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนฮะ
ครูเยาคนสวยค่ะ
อ๋อครูยาวคนสวยครูยาวคนสวยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนดีมากค่ะเข้าใจง่าย
ฮะแล้วคุณแอนทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
คุณแม่นะคะคุณแม่ทราบมาจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปบอกแล้วก็ให้มา
ฮะ แล้วคุณแม่ได้เช็คสถานที่อื่นไหมฮะ
เช็คค่ะ
แล้ว
แต่ว่าคือที่อื่นแบบว่าดูพวกโปรแกรมการสอนแล้วก็สถานที่อะค่ะมันไกลแล้วก็
ครับ
ดูไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่
ฮะ
เขาก็เลยชอบที่นี่
แล้วก่อนที่จะมาเรียนนี่คือได้มาดูสถานที่ก่อนใช่ไหมฮะ
ตัวแอนยังไม่เคยมาค่ะ
แม่มาดู
แม่มาดู
แล้วก็ตัดสินใจเลย
ค่ะ
ฮะแล้วพอได้มาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจครูผู้สอนนะคะเอาใจใส่ดีมากดูแลดีแล้วก็ถามอะไรก็คือแบบให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนดีมากค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณแอนฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยฮะ
ค่ะก็ถ้าหากว่าสนใจการเรียนการสอนที่ไหนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคิดว่าที่อื่นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าทางนี้ดีกว่าแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาจะสนับสนุนคุณตลอดค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแอนมากนะฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ